อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันพฤหัสที่ สี่ กันยายนนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์มุมมองการเทรด ตลาดทองคำกันเหมือนเดิมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เอ่อเรียกได้ว่า เมื่อคืนนะครับ ทองก็ทำ all time high ไปที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็เมื่อเช้านะครับ ทุบลงมานะครับ โอ้โห หกพัน จุดนะครับ เถื่อนมากนะครับ เรียกว่าเถื่อนจริงนะครับ ก็ปกติของน้องทองเนาะ แต่กลายเป็นว่าทุบลงมาเนี่ย แท่งชั่วโมงเนี่ยครับปิด ปิดไม่ต่ำปิดไม่หลุดโซน demand ชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอา demand ชุดนี้เป็น base ของวันนี้แล้วกัน ก็คือแผนวันนี้นะครับ ก็ ถ้ากราฟนะครับ ดันหลุดลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย โอเค นะครับ คุณต้อง sell ถ้าหลุด low นะ หลุด low แถว สองสิบห้า นะครับ คุณต้อง sell แต่ยังไงวันนี้บอกไว้ก่อนว่ายังไงวันนี้ก็มอง buy ไปก่อน นะครับ แผนวันนี้มอง buy ไปก่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยทุกคน ถ้ากลับไปยืนเหนือ supply แถวๆนี้ได้เนี่ยก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นมาเนี่ย นะครับแถว สี่แปดห้าศูนย์ ได้เนี่ย ขึ้นไปต่อนะครับ แต่วันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้อย่างหนึ่งก็คืออวันนี้จะมีนอนฟาร์มเล็กอาจจะพอมีแรงกระชากสักประมาณ หนึ่งถึงสองพัน จุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง ในการเทรดข่าวในค่ำคืนนี้ด้วย นะครับ ก็แผนวันนี้ประมาณนี้ทุกคนมองหน้า buy เป็นหลัก โอเคไหมยังไงตอนนี้ก็คือมอง มอง buy เป็นหลักไปก่อนนะครับ อันนี้ time frame เล็กเลยนะ ลองดูนะครับ มอง buy เป็นหลักไปก่อนนะ มองขึ้นไปก่อนมองเป็น uptrend ก่อนนะครับ อ่าแต่ถ้าหลุดตรงนี้ sell นะครับ แต่อาจจะลงมารับอีกรอบได้นะครับ แต่หลุด low ตรงนี้ sell เลยโอเคไหมถ้าหลุด low ต้อง sell นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดก็มองเป็นขาขึ้นไปก่อนนะครับ โอเค ทุกคนแผนวันนี้เรียบง่ายประมาณนี้นะทุกคน คือถ้ายืนเหนือประมาณ ห้าสิบ ได้ผมว่าไปต่อ ยืนเหนือ ห้าสิบ ได้ไปต่อนะครับ หลุด ยี่สิบห้า sell โอเคไหมแล้วภาพรวมมอง buy นะครับ มอง buy ไปก่อนนะครับสำหรับแผนวันนี้ประมาณนี้ทุกคนก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนเราก็ได้กำไรกันทั่วหน้านะครับ ก็หากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ สวัสดีครับ